No scope, that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the whip, 'cause I don't give a fuck, fuck.
ทำไมถึงชื่อ ตะกรุดหินพระอิศวร อันนี้ผมได้มาจากธรรมชาติครับ ที่ใกล้ๆฟ้าผ่า พระอิศวรของประเทศไทยก็คือว่า จะส่องฟ้า ให้ผ่าลงมา
We just popped some Xans, now she wanna fuck.
ผมเคยศึกษามาหลายที่ เรื่องสายฟ้าพระอิศวร ที่ต่างประเทศก็มีนะครับ ที่ต่างประเทศจะเป็นผลึกสายฟ้า ส่วนมากจะเห็นเป็นทราย แต่นี่ผมเห็นเป็น หิน ธรรมชาติกับคนสร้างแตกต่างกันครับ นี่จะคนสร้าง แต่ นานมากแล้วครับ แล้วเราก็วิธีสังเกตเราก็จะดูที่ รอยแยกแตก เขาเรียกว่า แตกลายงา ถ้าเป็นของเก่าต้องแตกลายงาครับ ผมซูมให้เข้าดู นะครับแต่ ถ้าเก่ามากๆมันจะแตกลายงาครับ นี่ครับ นับมีกี่ตา 1 2 3 4 5 6 7 ผมนับมี7ตา ผมนับมาก่อนแล้วนะครับ เขาเรียกว่าหินทิเบตนะครับ จะเล่นกันอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาท ต่อลูก แต่ต้องดูว่าเนื้อเก่าหรือไม่นะครับ นี่ของเก่าจริงครับ อายุน่าจะราวๆ1,000 กว่าปีมาละ
Let me catch ya. Baby, turn it right around, throw it backward.
วิธีสังเกตลักษณะของเก่าหรือของใหม่นะครับ ของเก่าจะแตกต่างกว่าของใหม่เพราะว่ามันจะดู สวยงามมากครับ แต่ของเก่าจะดู ไม่สวยเท่าไหร่ เพราะมีรอยแตกงาเพราะว่าอายุผ่านมา พันกว่าปีก็ มีสึกหรอบ้างมีแตกลายงาบ้าง แตกลาย นะครับของเก่า
Baby, turn that shit around, throw it backward.
นี่จะเป็น ยุคกลางแล้วครับ อันนี้ต้นกำเนิด ตะกรุด ที่ทำมาจากสายฟ้า เนี่ยครับวิธีสังเกตก็ดูตรงรูนะครับ ถ้าเป็น มนุษย์ทำขึ้นหรือว่าธรรมชาติสร้างขึ้น
In the mid zoo. We don't really
จะแตกต่างกันมากครับ
it might speed up.
นี่คือต้นกำเนิดที่แท้จริง ต้องมาจากสายฟ้านะครับ
Wanna see you slow it down, move it faster.
เนี่ย ถ้าเป็นฝีมือมนุษย์ก็ มันจะเรียบๆลงไปนะครับ
Throw it back.
นี่ครับหินจะประสานกันเพราะว่า สายฟ้าฟาดลงมาก็ จะรวมกันเป็น รากแบบ รากไม้ครับ นี่คือต้นกำเนิดของ ตะกรุดสายฟ้า ศาสนาพุทธเราก็เป็น พระอิศวร ถ้าฮินดูก็ศิวะครับ พระอิศวร สั่งฟ้า